ทางสพฐเองก็มีความมุ่งมั่นที่จะเติมบุคลากรเข้าไปให้กับโรงเรียนก็คือการเติมครูและบุคลากร ก็ได้มีการประกาศที่จะรับสมัครและดำเนินการสอบอยู่ในห้วงเดือนเมษายน ภายใต้การระบาดของโควิดนะครับรอบสามก็ส่งผลกระทบเช่นเดียวกันเราจึงมีการประกาศนะครับในการเลื่อนสอบคัดเลือก และก็มีการเลื่อนการรับสมัครสอบแข่งขันครูผู้ช่วยออกไปในระยะหนึ่งก่อนเพื่อดูสถานการณ์หลังวันที่สามสิบนะครับเมษายนถ้าหากทางกระทรวงสาธารณสุขสามารถควบคุมโรคนะครับหรือสบคได้ออกประกาศผ่อนปลนนะครับก็จะมีการประกาศรับสมัครหรือประกาศให้มีการสอบอีกครั้งหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามก็ยืนยันว่าในการเติมคุณครูเข้าไปในครั้งนี้นะครับจะต้องเติมให้มีบัญชีสอบแข่งขันก่อนสิ้นกันยายนนี้อย่างแน่นอนนะครับ